นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 1 กันยายนพุทธศักราช 2567 ตรงกับวันอาทิตย์แรม 13 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรง วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน เสียบโชควันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียว หินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อ คือสอสราโสโบฤษีสอเสือหอหีบ รอจุฬาอ่างและหอนคูก เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอวตักทอฐานนบโตทอพุทธเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลข 6 เลข 2 และเลข 7 Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่าจุดที่ตกต่ำที่สุดของชีวิต ของคนเรา เป็นไปได้2แนวทางก็คือ <coughs> เป็นจุดจบของชีวิตหรือเป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่า ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ